มาเบิ่งความดื้อความแสบของธันวาพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งเด้อ เฮ็ดอิหยังอะน่ะ ค่ะ เฮ็ดแอะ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 อยากให้มันหักนะพี่น้อง อยากให้มันอ้วกออกมานี่ เช้าแล้วบ่ โชว์ความดื้อให้ป้าลุงเบิ่งดู ตอนนี้อยู่กันสามคนพี่น้อง พ่อดาวลงไปส่งน้องณัชชา น้องณัชชาไห้ อีแม่ถ่าเฮาแหน่ อีแม่ถ่าเฮาแหน่ โอ้ย ฟังแล้วบ่ดาว บ่ดาวก็สงสาร จักสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยเดิกดื่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่มแล้วพี่น้อง สิบสองโมง ก็เลิกเติบแล้วล่ะ หลายคนก็นอนไปแล้ว หลายๆคนก็ยังบ่ทันนอน ส่วนคนนี้ก็ยังบ่ทันนอน คือ คือเบิ่งหนังจบแล้วก็พากันลงมานอน มานอนในเรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เข้ามานอน แต่ว่านอนได้สักพักหนึ่งแล้วก็ไห้ อีแม่ อีแม่อยู่ ท่าเฮาแหน่ ท่าเฮาแหน่ ไห้หาแม่ บ่าวดาวก็ตัดสินใจเยียงโคม พาไปส่ง พาไปส่งอยู่เถียงนานำพ่อใหญ่อ้อยพู้นแหละ ส่วนน้องเนยน่ะบ่มีปัญหาหยังพี่น้อง เพราะว่าน้องเนยนั่นมาอยู่นำจนชินแล้ว มานอนนำ ส่วนน้องณัชชาก็นอนอยู่ก็เป็นครั้งเป็นคราว มานอนกะสิไห้คุคืนหั้นนะ นอกจากบางคืนก็บ่ไห้ บางคืนก็ไห้ บางคืนเล่นเมื่อยแรงอีหลีบ่ไห้ บัดมื้อนี้บัดไห้หาแม่ ไห้กับไห้แบบ คันสิว่าก็เด็กน้อยมันมีปมในใจ คิดฮอดแม่ อันนี้เด้ คิดฮอดอีแม่อยู่บ่ คิดฮอดอีแม่อยู่บ่ <laughs> ฮอดแม่อยู่นี่ แม่บ่เฮ็ดให้ป้าลุงเบิ่งซ้ำบัดนี้ ความดื้อนี่ที่สุดเลย พ่อดาวบ่อยู่ พ่อดาวไปส่งเอื้อยณัชชา เอื้อยณัชชาไห้ สบายดีเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งสภาพนะ เมื่อยแรงเฮาก็ได้ สภาพแม่ลูกอ่อน สบายดีเด้อป้าลุง คนดื้อเฮ้ยนี่ก็ได้ นี่เด้เฮิงบ่ได้สินอนนี่เด้ ฝืนฝืน ยุงกัดแขนบ่น่ะ เฮ็ดแนวใดให้ยุงกัดแขน บ่ บ่ทันว่า ฮ้วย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  ฮ้วย กลับมาแล้วพี่น้อง
ไปส่งณัชชา ไห้แล่นเลาะอยู่
จักสิเฮ็ดอะไรเนาะ
อืม
เปิดยี่สิบเจ็ดองศาเลยเนาะ
โอ้ย เมื่อยเด้ เจเนยบ่ต้องสนใจดอกนอนเฉย
อืมสิได้รับก็รับมื้ออื่นเช้าพู้นแหละ เผลอๆตื่นสายอีก
ตื่นเช้าก็ยังตื่นสวย
<laughs>
ยังบ่ได้สนใจหยัง
อืม
สบายดีพี่น้อง ลงไปส่ง แม่ว่าลืมข้าวไปเอา โอ้ย คันว่าแม่มันสิลืมเป็นบ่ รู้จักอยู่ลูกเจ้าของเป็นแนวใด กลางคืนมาแล้วมันไห้ ไห้มันก็ไห้หาแต่แม่แหละ ของเคยอยู่นำแม่
แม่น
แม่ท่าแหน่แม่ท่าแหน่อยู่แล่นแล้วบัดนี้
อืม
โอ้
เป็น เป็นแบบเราแบบอีตนหั้นนะ
อืม
อีตนสงสาร บ่คิดว่า คันแม่นเราเป็นแม่น่ะบ่ บ่ได้นะ
ก็รู้อยู่แต่ว่าลูกเจ้าของน่ะขี้ไห้ยามกลางคืนน่ะ แต่บ่
ไห้แหล้วแนวอบอุ่นแท้เนาะ
บ่เอาใจใส่ อั่น ลูกจักดี้เลยหั้นนะ คันเมือนอนอยู่พู้นน่ะบ่ไห้ สมมุติว่าเมือนอนนี่สองสามคืนนี่
อยู่
คืนที่สามมานอนนี่ก็บ่ไห้ บัด
อืม
เมือนอนนี่คืนที่ นอนจักสองคืนนี่ก็ออกอาการไห้อีก นั่นแหละ
มันคล้ายๆมันขาดความอบอุ่นแหน่ แล้วก็ขาดแบบการดูแลเอาใจใส่หลายหลายอย่างหั้นแหละ
ใจมันว้าเหว่
ใจว้าเหว่เนาะ
จักสิแบบว่ามัน มันบ่ มันเคย อั่น แบบว่าเคยถูกเอาใจใส่ แบบว่าเคยอยู่นำพ่อนำแม่ตลอด ก็เลย บัดนี้ผัดมาปะแบบบาดเดียวหั้นนะ มันก็มีปมแหละเด็กน้อย คือน้องเนยยังว่านางชิน เพราะว่านาง นาง อั่น นั่นแต่สองสามปีพู้น บัดนี้มาอยู่นำเราก็หลายปีเดะ จนใหญ่แหละ จนใหญ่ บัดนี้นางอยู่ไสก็ได้ ไปอยู่เรือนไผ ไผให้นอนนอนได้เบิด เนยบอกโลด
ไปนอนนำยาย <laughs> ก็ไปนอน
นอนนำไผได้เบิด
นอนแถวไทยกลางบ้านก็ไปนอน
นอนได้เรือนไผก็ขอแต่มีหมู่เล่นนะ บ่ได้สนใจ ข้าวได้กินบ่ได้กินข้อยบ่สน พอแต่ข้อยมีให้ข้อยนอนน่ะ เนยยอมรับเลยสุดยอด หลายคนก็แบบว่า บางคนเข้ามาก็ว่า คอมเมนต์ว่า ณัชชาเฮ็ดหยังบ่เป็นแม่นบ่เป็นหยังเพราะว่า เพราะว่านางบ่ได้ผ่านการฝึกฝนว่าแล้วก็ได้ น้องเนยผ่านสนามรบมาหลาย ผ่านสนามรบมาตั้งแต่อายุยังน้อยพู้น เราพาไปเพิ่นก็เห็นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็น
ก้นจิหล่อเกี่ยวหญ้า
คนจิหล่อเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าแต่อายุสามปี
พี่น้องจังยอมรับเลยว่าอย่าให้น้องเนยทำนะ
นั่นแหละ
กลัวบาดมือ
แต่ว่ามา มา มา อั่น เทียบใส่กับณัชชามันคนละอย่างกัน เพราะว่าณัชชานั่นบ่ได้เฮ็ดหยัง จนใหญ่มาส่ำนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเดะ เพราะว่าแต่ก่อน
เพราะ แม่น
แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนนั้นไปเลี้ยงงัวนำแม่อยู่แถวโคราชนี่แหละ อยู่ในฟาร์มโคนมหั้นนะ เด็กน้อยอยู่ในฟาร์มก็สิเฮ็ดหยัง ก็เล่น เล่นตามประสาหั้นแหละ พ่อแม่ก็เฮ็ดงานในฟาร์ม ลูกก็เล่นไปหั้นแหละ จนใหญ่ ใหญ่มา มาปีนี้แหละ ในช่วง อั่น ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ
ดำ ดำนาแล้ว
ช่วงเกี่ยวข้าวนี่แหล้ว
บ่ช่วงช่วงดำนาแล้วบ่เฮิง
บ่
บ่แม่นช่วงเกี่ยวข้าวยังข้อยยังถือพายังพากันไปงมบักหอยนี่นี่เอาเท่าหั้นน่ะ
อืม ช่วงดำนาแล้วใกล้ข้าวกำลังแตกออกรวงเนาะ
อื้อ อื้อแม่น
ข้าวกำลังออกรวง
มาแต่ฝั่งไทยน่ะ
มาแต่ฝั่งไทย
นั่นแหละ
ก็คือนางอยากแบบว่าอยากให้นางเข้าไปอยู่นำยาย นางก็บ่เข้า ไกลแม่บ่ได้
จ้ะจิ้วฟังหำพังบ่จั่งได้ไปส่งกันพี่น้องเอ้ยคันบ่ส่งก็จักสิเฮ็ดจั่งใดให้นางไห้ก็สงสารมันย่างลงไปส่ง
แม่ว่าลืมไปเอา
ไปฮอด
ข้อยน่ะบ่จักลายว่าเลย ว่าลืมไปเอาว่าซั้น ก็จนข้อยก็จนแบบ
ลืมก็ลืมจ้ะ อืมมาเหอะ
อิหยัง
อิหยัง
<laughs> แม่ แม่เป็นหยังก็ต้องเป็น ต้อง ต้องลืมหั้นนะ ทั้งทั้งที่ลูกเจ้าของเป็นหยังต้องลืมหั้นนะ
โอ้ยเขาบ่ได้
คันใส่ใจมัน มันบ่ลืมดอก แต่นี่มักง่ายมากกว่า มันคือความจริง มักง่าย บ่จักเว้าดอกพี่น้อง
เฮาน่ะ เฮาน่ะมี มีข้าวมีน้ำให้กิน มีที่หลับนอนให้กินอะไรเฮาก็ เฮ็ดไปนะสงสารเด็กน้อยเฮ็ดจั่งใด
อืม จักสิว่าแนวใด เว้าตามความจริงนะเราน่ะสงสารเด็กน้อย สิเป็นแนวใดก็ยังสงสารคือเก่าเด็กน้อยเนาะ
สงสาร
เว้าแล้ว
แม่น
เด็กน้อยมันสิดีหรือมันสิอิหยังมันอยู่ที่คนสอนแต่ยังน้อย
แม่น
นั่นมันคือความจริง ถ้าคนฝึกให้แต่ยังน้อยแนวใด เด็กน้อยมันสิรู้จักดอก
อืม
คือน้องเนยอยู่นำเรา เราฝึกอิหยังเฮ็ดเป็นเบิดนี่
อืมแม่นนางนี่ดุได้น้องเนยบ่แม่นว่าญ้องแต่น้องเนยดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนางมักไปหาอยู่หากินหาเห็ดเออ
มักหาเห็ดมักหาหน่อไม้
มา
มักขุดจิหล่อ
เออชวนกันไป
ชวนนี่ไป นางมักไป ยอมรับว่านางดุอีหลีน้องเนยนะ บ่แม่นว่าญ้อง
ดุแล้วก็ฉลาดใช้หัวเก่ง
ฉลาด เว้า เว้าจาแบบจะแจ้งได้คุมื้อนี้
อืม
เว้าจาแบบ
แบบสบายดีป่าลุงนี่โอ้ยป่าลุงนี่นกแก้วนกขุนน้องน้ำมาอีกแล้วว่าซั่น
จะแจ้งเลยแหละ
ตากล้อง
เพราะว่า ก็เข้าใจหลายคนอยู่
แม่น
เว้าตามความจริงเด้อพี่น้อง เราสิเว้า บาง ก็มีประมาณหลายคนอยู่เพิ่นก็บ่ บ่มัก บ่ บ่ชอบณัชชา ก็แม่น เพราะว่าเพิ่นชอบน้องเนย เพราะว่าน้องเนยนั่น เราเป็นผู้แบบว่า ส่ำว่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เราเห็นความเติบโต เราก็แพงนางคือกัน มีหยังให้กินเบิด
แม่น
นั่นแหละ เพราะว่าเราเป็นคนเลี้ยงมากับมือ เว้าตามความจริงคือ กับมือแหล้วอยู่นำเราแต่น้อยเนาะจนใหญ่
แม่นอาจสิบ่ได้อั่น
อืม
บ่ได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวช่วงยังน้อย
แม่น แต่เราก็มา คือที่เห็นนั่นแหละ บ่ได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแต่ยังน้อย แต่ว่า
มาดู
เจ็บเป็นอิสังเราก็ดูแล ถือว่าเอาใจใส่ในระดับหนึ่งพู้นแหละ
อืออาจสิอาจสิบ่สมบูรณ์เต็มร้อยอาจสิอยู่ในแปดสิบเปอร์เซ็นต์ซะ
รักษาอิหยัง แม่น บ่แปดสิบก็ถือว่า
ในห้าสิบบ่
อยู่ นางมาอยู่นำเราหลายกว่าแม่นาง
อาจสิลงไปเถียงนาครั้งคราว
ไป
ไปแล้ว
ไปแต่
กลับขึ้นมา
นางน่ะอยากอยู่นำเขาอยู่ เว้าตามความจริง ปัญหาก็เขาบ่ให้นางนอนนำ
อืม
นางก็อยากไปนอนอยู่แต่ว่า เขาบ่ให้นอนนำ บางทียายบ่อยู่ ยายไปหาเยือง เขาก็ให้ขึ้นมา
แม่น แม่น
แต่ว่า คือนางอยากนอนไสก็นอนได้น้องเนย
แม่น
สบาย คืออยู่นี่ก็อยู่ได้ ตามสบายโลดว่าเนยอยากนอนห้องใดเลาะนอนโลดว่ะ
แม่น ช่วงอันยังน้อยก็เลี้ยงดูกันไป พอใหญ่เขาก็ไปเติบโตชีวิตของเขาแล้วพี่น้อง
แม่น เลี้ยงโดยบ่ได้คาดหวังอิหยังเราน่ะเลี้ยงโดยแบบว่า
แม่นเราก็บ่ได้หวังอิหยังดอกบ่ได้
บ่ได้หวังว่าจะให้มาแทนบุญคุณบ่ ขอแค่ใหญ่มาแล้วก็เลี้ยงดูเจ้าของ
แม่น
กุ้มปากกุ้มท้องแหละ
เปิด
ส่ำนะ
แม่น
ก็โอเคแล้ว นั่นแหละ
เรื่องการเรียนก็อ่านได้เขียนเป็นก็ดีใจแล้ว
แม่น
ส่วนณัชชาก็แพงคือกันพี่น้องเอ้ย แพงแต่ว่าก็ยังคอยบอกคอยสอนร้ายนำ อยากให้เป็นหั้นแหละ
หนึ่งก็
ยังฝึกอยู่
นางใหญ่นางน้องณัชชานี่ใหญ่ใหญ่มาส่ำนี้แหละ แบบว่าบ่บ่มีไผบอกไผสอนแต่ยังน้อยแหละก็อยากดื้อดื้อเงียบเงียบเราเว้าบ่ค่อยอยากฟังดอก แต่ว่าน้องเนยนี่ไคแหน่
แม่น
เว้าเพิ่นก็
กับ
เว้าแล้วคนคนเป็นงานเว้าตามความจริงโลดคนเป็นงานน้องเนยน่ะ
อืมแม่น กับกับอีกเรื่องเรื่องหนึ่งก็ ห้วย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  อิหยังอะเนี่ย ไอ้สิมา
โอ้ยเนาะ
<laughs> น่ะ
อยากลุกได้นะเบิ่งเด้อปะลุง ถ้าเบิ่งเพิ่นอยากลุกเพิ่นสิเฮ็ดได้นะ ต้องเอาเพิ่นลุกได้แบบนี้
ขี้ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
อยากลุกว่านะ เพิ่นอยากลุกได้หั้นนะ เออเพิ่นอยากลุกได้หั้นนะ เพิ่นอยากลุกได้หั้นนะแม่นบ่ อยากลุกได้หั้นนะ ฮะ
พู้นน่ะ
อยากลุกบ่หึหึหึอยากลุกบ่หึหึเอ้ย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 
พี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ